สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคยครับผมคนผู้เก่าไม่แล้ว Ford โฟกัสครับผมวันนี้คิวเช้า โอ้แต่เมื่อวานแล้วครับคันนี้ก็ช่างหนอมกำลังไล่ประกอบนะครับวีโก้นะครับ เสียงดังกากบาทแตกนะครับคันนี้ช่างคิวกำลังต่อจะไปต่อมือของนะ เนี่ยช่างคิวกากบาทนะครับกากบาทมันจะมี ปินล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ไหม้ไปแล้วเป็นสนิมนะครับ เนื่องจาก ลูกค้าไม่ ได้ดูแลรักษานะครับ มี มันจะมีที่อัดจระบีนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆมัน มันไม่มีแนวอัดเลยครับนี่นี่กากบาทรุ่นใหม่ๆนะครับ ครบอายุนี่ห้างเปลี่ยนทิมเลยนะครับนี่เห็นไหม พอครบอายุแล้วเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทางผู้ผลิตก็คือย่านไม่ได้ขายอะไรนะครับ ก็มาดูกัน Ford นะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง Ford นะครับ นี่โลโก้นี่สุดยอดครับ บอกไว้เลย นี่ช่างหนอมกำลังยกเกียร์ขึ้นแล้วนะครับคันนี้ก็ ยกลงมานะครับ ขึ้นโค้ด ก็คือก้ามปู A นะครับ มีปัญหาการเกิดการติดขัดนะครับ ก็ ยกลงมาเช็คนะครับ ทั้งหมด แล้วก็ทำการ reset ชุดคลัตช์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ประกอบขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รถรุ่นนี้มันจะเป็น ก้ามปู เอ บี นะครับ ไว้กดคลัตช์นะครับ ก็จะมีมอเตอร์สองตัวนะครับ บนกับล่างนะครับ ใช้สำหรับหมุน ปั๊มคลัตช์นะครับ ก็ให้กดคลัตช์มันก็คือเป็นคล้ายๆเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นออโต้นะครับ ของ Ford ที่ว่าเพิ่นผลิตออกมาจักยังไงของเพิ่นผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ ระบบนี้ ซื้อยากก็ต้องมาซื้อเครื่องมือพิเศษมาใส่มันอีกซื้อแล้วแล้วก็บ่พอนะครับต้องมีเครื่องมือพิเศษมาใส่มันอีกนะครับ ก็สำหรับใครมีอาการนี้นะครับ Ford โฟกัสนะครับ เกียร์กระตุกนะครับ แล้วก็มี เอียงอีกแล้วฮะเฟียต้านะครับ Ford เฟียต้าคือกันครับ เกียร์หลักการทำงานเหมือนกันนะครับ ก็มีการกระตุกนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปตอนผ่าเกียร์ให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง ว่ามีตัวไหนก้ามปู เอ บี เป็นยังไงนะครับ มันกระตุกเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็คันนี้นะครับ เดี๋ยวยกขึ้นแล้ว วันนี้ก็ทำการประกอบนะครับนี่ครับรื้อเยอะหน่อยนะครับฟอร์ด ก็เพราะว่าเอาเกียร์ลงนะครับถอดเพลาคงเพลาขับ ก็ค่อนข้างที่จะรื้อกันเยอะใช้เวลานะครับ ก็มาครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กนะครับ รับให้นะครับ ก็อาการเกียร์กระตุกนะครับของ Ford นะครับ มา ครบจบที่นี่แล้วผมช่างบิ๊กแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปดู คลิปตอนรื้อกันครับ
พี่ก็ต่อของพี่ไปตีผมจะเอาไฟตาออกเหรอ
เอา อันนี้คือ
นี่นี่
อันนี้คือกำอันนี้คือใช้ได้เด้อ
นี่คือใส่ได้ อันนี้กำบี
กำกำบีกำบี
อันนี้กำบี
เอาเอาเอากำเอมาเบิ่งได้มั้ย
กำบี
กำเอ
กำเอเป็นเช่
กำ ตัวผู้ตัวถึก
ดึงบ่ติงครับ
ตัวถึกมันจะดึงไม่ออก
นี่ครับดึงบ่ติงนะครับแค่นี้
คือมันติดขัด
ถ้าเป็นเยปอดึงไม่ออกแน่นอน
นี่ครับเป็น
เอาเอียงดู
เจ้าเห็นไปนะสัตว์
อืม ดึงความแตกต่างเอาวางตรงนี้หน่อย
อืมนี่นะ
แจ้งลูกค้าด้วย
เออเอกล้ามกล้าม
อืม
เอาพี่
ใหญ่
ประตูก็ออก
นี่กล้ามเล็ก
ประตูออกเลย
เอา
พี่เปิดประตูเหรอ
ดูนะ
ดึง ดึง ดึงก้ามบี
พี่จะเอาแบบไหน
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ง นะ
อืม
เอาเอาลองสูตรพี่ก็ลองสูตรพี่
เนี่ยนะ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้
พี่ว่า ลองได้
ตัวนี้กล้ามบีนี่
งั้นผมเอาข้อกอง
อืม
ขยับได้นะ
ออกก่อน
ขยับได้ อ่า
เอาไปชุดนั่นแหละเอามา
ตามนี้
ก้าม A บาทนี่ก้าม A บาทนี่
รวมกัน
นี่ครับ
ก้าม A ติดขัด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พัง ฟันธง
ว่าไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์
ฟันเสาธงทิม
ก็อันนี้ชุดลูกปืนกดคลัตช์นะครับ นี่พังแล้วเรียบร้อยลูกปืนแตกนะครับ เสียงหอนนะครับ
ลูกลูกปืนกระดังด้วยบิ๊กไอ้ว่า
นี่ฮะ บ่ต้องห่วงครับห่างแน่นอนนะครับ นี่ลูกปืนบ่เหลือ
ตัวที่
ทิมครับ ใช้บ่ได้แล้วครับปุระ
มัน
ขวกขวกเลยครับน้ำเขา ก็ธรรมดาครับ ลูกปืนจระบีแห้งนะครับ
มันมีเสียง
ก็เกิดการสึกหรอนะครับ มันหมุนอยู่ซุมือบ่ห่างได้ยังไงเนาะ
ไปแล้ว
ครับ นี่ลูกปืนกดคลัตช์อีกหนึ่งตัวนะครับ
ไอ้ว่า แต่ว่าข้าง
แล้วก็ไปดูชุดคลัตช์นะครับ ก็ มีชุดเกียร์นะครับ ทั้งหมดที่กำปูนะครับนี่ เอ บี นะครับ
แจ้งน้ำมันอัดจะมีไป ล่างภายในแล้วก็เซ็ตกัด